สวัสดีค่ะมื้อนี้ขุนหาญชาแนลมาไกลเด้อจ้ะพี่น้องมาขอนแก่นมาหาเอื้อย เอื้อยพามาย่างตลาดหนองสองห้องค่ะ มาชมบรรยากาศตลาดหนองสองห้องเลยพี่น้อง <laughs>
แม่นบัตรประชาชนอยู่ในบัว
เออ อะไรคะ
มามามาไทยเอาผัก
คุณนั่นแหละค่ะ นู่นน่ะต้องให้อีเอื้อยอ่ะ
เป็นลม
เอื้อยตามหามะกอ
แล้ว
อุ้ยปลาเขา
โอ้ยว่าไทยเอาผักเนี่ยเนี่ย
<laughs> สายนี่ว่าโอ้มาเด้อผักสดสด
ผักสวยๆสดๆเพี่ยแม่ค้าก็งามๆมาสิเด้อ
อืม <laughs> แม่ค้าก็สดคือผักกันเนาะ
ซิงๆอยู่แม่ค่ะ
มันเป็นช่วงบ่ายมันก็เลย เป็นเงียบเหงาแน่ละมั้ง พริก พริกตากแห้ง
เอามะละกอใส่ถุง เดี๋ยวนะชอบถุงไหนเลือกชอบลูกเล็กกับแบบลูกเล็ก สิบลูก
ปรากฏว่าเราไม่มีแตงกวาเหรอคะที่รัก
แม่
เหลือแต่แตงตั้ง
ที่ไหน
แตงกวาหมดเลย
ที่ไหนมีอีกไหมเนี่ย
ไม่มีวันนี้ทั่วตลาดหมดแตงกวามันราคาสูงกว่าแตง
เจ๊เอาไปยกถุงเลยมันจะไม่เหี่ยวเหรอแม่เอาไปแค่ตำก่อนเด้อ
แม่บอกว่าเอาเท่าไหร่
ไป
แค่
โทร
เลย
ตำ
โทรไปถามแม่ว่าเอาเท่าไหร่
ไม่แม่บอกแล้วแค่ตำเดี๋ยวแม่จะไปตลาดอยู่ถ้าซื้อมาเลยมันจะเหี่ยว
ไปเป็นงานอะไรคะ อ๋อเออใช่อันนี้แค่ตำใช้ใช้เครื่องถุงก็ได้
อ้าวเหรอ
อืม
ค่ะนู่นเดี๋ยวหนูเอาหน้าบ้านให้ก็ได้
แค่เราไปตำกิน
ดีแล้วพี่ขาวเตือนเพราะลืมเกือบลืม
อันนี้คือถ้าช่วงเช้าก็จะคึกคักเหรอหรือว่าไงตลาด
ใช่
อ๋อพอ
เอาพริกสองกิโลค่ะที่รัก
เอาเอาครึ่งถุง เดี๋ยวหนูขายราคาครึ่งถุงให้
ก็ก็แค่เราตำอ่ะ กี่วันเนี่ย ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ไม่ไม่ไม่ใช่ถ้าครึ่งถุงราคามันจะถูกถ้าถ้าซื้อเป็นโลก็ได้แต่ขายสามโลร้อย เออ
เอาไง
เอาไปโดดไปครึ่ง
เออ
เอาอย่างแบบไหนเอาราคาครึ่งถุงเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
เออ หนูก็เลยอยากให้ได้ถูกๆไง
ไอ้เนี่ย บะเขือเทศ
คะ มะเขือเทศจะเป็นถุงหรือว่าจะเอาเป็นโล
อ๋อเอาไปหลายดอก
อันนี้อันนี้
โลละหกสิบถ้ายกถุงมันจะตกเหลือจะแตงตั้งนะคะ
นี่แตงนี่แหละ
แล้วเขาจะเอาแตงอะไรนี่เขาก็เอาแตงนี้ไม่ใช่
หนู เขาจะเอาแตงกวา
โอ้ถามเพื่อนที่เอาแตงตั้งได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอถาม
เออ แตง โอ้ถามก่อน เพราะแตงกวามันราคามันแพงกว่าสองร้อยห้าสิบแตงตั้งมันสองร้อยเอง
อืม
มันบ่มี
โอ้คือหอดจัง
สาวๆเลือกมะเขือเทศไปตำ
เบื่อตัว
ไง
จะเดินไปที่อื่นแล้ว
กิโลเท่าไหร่อะคะ
โลละหกสิบค่ะ
นะคะ
เหรออันนี้เอาเยอะไหมคะ
เอาสองโลค่ะ
อ๋อสองโล งั้นก็ต้องเอาแบบ
แข็งแข็งด้วย
อืมแข็งๆนะแล้วหลายวันนะเราอะ
หลายวันนะเรา แต่เราก็อยู่ได้ด้วยอันนี้นะ ไปรอเออไปรอให้มัน
ตลาดเพิ่นก็เงียบๆในเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาซื้อของช่วงเที่ยง เที่ยงช่วงบ่าย เขาก็สิปิดร้าน ตลาดหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นจ้ามื้อนี้มาไกลมาไกล มาหาอาเจ้ ว่าไงเจ้เอาอะไรเอาแตงหน่อย
ก็ร้านก็ปิดแล้ว
คือไปถวายพ่อ
เหรออ๋อ
เป็นขายยังไงคะ
<laughs> เอา
หนูจริงจัง
เอาเอาเอามาลาไปกินเล่นๆ
เอาเอาห้าลูกก็พอแล้วเอาเอาหมดด้วยแล้ว
หนูสะดุ้งเลยค่ะ
เอาหมดนั่นแหละเอาไป
กะทิกับอันนี้
เอาไปหมดนั่นแหละ
อันนี้อันนี้แกงแค่นี้ใช่ไหม แค่นี้กะทิกล่องเดียวก็พอแล้ว เอาแบ่งกันนะผู้ใดสวยถือหนักๆเออ
ไปเรา ไปเอามา
แมนแต่แย่งถือหมดคนเดียวหมดเลยแสดงว่าสวยเติม
อันนี้นะก็งู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กิน
หกร้อยทอนสิบแปดบาทก็ ตัวเร็ว
ไม่เผ็ดไม่ร้อน
มันร้อนเร็ว
ไป ไปท
แต่ทำไมมันไหม้จังเลย
ฮะปลาดุกแดดเดียวเหรอ
โอ้ยมันไหม้มากเลยเดี๋ยวนะเอ้ยปลาดุกทอดมั้ง
อันนี้ทอดแล้วบ่แม่
อันนี้คือทอดเหรอจ๊ะ
อันนี้ทอดแล้วบ่นี่
ย่างสุกแล้ว อันนี้ไม่ใช่ปลาทอดนี่เป็นเป็นปลาย่างนี่
อ๋อ อ๋อเป็นปลาย่างปลาดุกย่างอื
ปลาลมควนนะ ได้มันกินได้เอาไปทำปลาป่นก็ได้เออ
ม อ๋อ
เอาไปทำปลาป่นทำน้ำพริกนรก
อ๋อ จ้า ป้าป้าหนูมาเรากลับ ร้อนแดด <laughs> ตลาดคึกคักบ่พี่ ตลาดคึกคักบ่ช่วงนี้
โอ้กะบ่ปานใดดอกไปเรื่อยๆ
บ่จ้ะอ๋อ ขายอยู่มืดมือเนาะ
ไปหมดมือ
จ้ะ อันนี้ซื้อไปชัยภูมิได้นี่
นี่คือบ่ซื้อซอยเนี่ย มันก็อยากไปชัยภูมินำอยู่ เอาทั่วซอยซะติ
<laughs>
อุ้ยน่าสิเมาซอยแน่นอนมือ
อ๋อมันอันนี้มันเป็นเครื่องของพวกทำน้ำชาใช่ไหม
ค่ะอันนี้คือตลาดอะไรคะตลาดอะไร
นี่จ้า ตลาดน้องตลาดอะไรคะพ่อ ฮะ
ตลาดน้องสอง
น้องสองห้องอืม
ตรงนี้ด้วยค่ะมีหมดเลยทั้งหมดเลย
จ้ะมีทุกอย่างมีน้ำมีวุ้น
อ่าต้องการอะไรคะ
อ่านี่
อืม
ทุกอย่างเลยใครจะทำน้ำนี่มีขนมปังด้วยใช่ขนมปัง
ก็ต้องมาตรงนี้เลยใช่ไหมมีครบทุกอย่างเลย
ใช่มีครบทุกอย่างเลย
มาที่เดียวจบ
จากผงชงก็มีอ่าไอศครีมก็มีด้วยเนี่ย
ใช่ใช่
ที่ทำไอศครีม
ครบเลยมามาร้าน
ทุกอย่าง แก้วก็มีใช่
ร้านเดียวไม่ต้องเดิน
ไม่ต้องเดินเลย
ไม่ต้องเดินหลายร้าน
ถ้วยก็มีทุกอย่างมีหมดเลย
จ้า
จะให้แต่มีเงินมา เอาเหรอ
<laughs>
อันนั้นอันนั้นหนูว่าน่าจะเป็นพิเศษ
ตลาดหนองสองห้องเด้อจ้า มีครบมีทุกอย่างนี่ มีผักมี พร้อมทุกอย่างเลย
เอาจะปล่อยกันแซวกันไปผิดวะ มาเด้
เห็ดอะไรอะคะ
อมาซื้อของสองห้องเด้อ
บ้านจ้ะ
นี่
ไซละเห็ด
เห็ดอะไร
ตะไคร้
อ๋อเห็ดตะไคร้
ไหนอะเห็ด
โอ้ตอนนี้ยัง
มาช่วงเย็น
อ๋อต้องตอนเย็นอ๋
ไม่มียังไม่มา
เขาเขาไปเก็บมาเหรอคะหรือว่ายังไง
อ
จ้า
อ๋อเสียดายเนาะ
อ๋อเขาจะมาวางเย็น
อืมมาวางเย็น
ว่างหมองใดจ๊ะ
จ้าบ่ได้อ่ะอือ
ว่างหมองใดคะ
เสียดาย
ทางทางโน่นล่ะค่ะ
อ๋อ
หนูมาจากศรีสะเกษ
จ้า
มาสีเกต
อันนี้มาจากสุรินทร์
จ้า ดูตื่นตาตื่นใจกับ
<laughs> มามาหาเอื้อยนี่ มาหาเอื้อยเอื้อยอยู่
อาจจะอุดหนุนนะเนาะคนละห้าสิบห้าสิบเนาะ
มาเด้อพี่น้องสีเกตมากินบักแตงบักกล้วยบักพริกบักเขียเด้อยุพี่แซ่บ
อุ้ยอันนี้นี่นี่บักแตงนี่
แตงไทยอ่อนเอาบ่
เออนี่อยากกิน
เอาไหมจ๊ะ
ผิว
อยากก็เอาไป
แม่นอยากก็จัดไป
<laughs>
อันนี้ก้อนเป็นขั้นตอนก่อนจ้า
ฟิวมามาช่วยถือ
เอาไหมจ้าสองจานสามสิบบาทก็ได้นะคะ
เร็วมา
ไปเรา กลับเลยเด้อจ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ไปไกลไปไกล
สองร้านนี้ยังไม่ได้เลยนะ
จริงดิ
<laughs>
โอ้ถั่วช่วยสักห้าสิบได้ไหมล่ะ
เอาบ่ทั่วบ่
อ่ะอ่ะมา
เอาเธอเอาห้าสิบสามกรัมเนี่ยห้าสิบเนี่ย
อืม
ไม่แพงหรอก
สามกรัมห้าสิบเหรอ
จ้าอันนี้สิบบาทมันไม่สวยเท่าไหร่นะ
จริงเหรอ เรา
อืม
จ้าเอาเอาสวยๆนี่แหละไปชัยภูมิน่ะ
ไปฟังเฉยๆ
<laughs>
มีเงินบ่พอหาสิบบาท
มีมีค่ะมี